สวัสดีครับ ผู้ฟังเดอะหลอนทุกท่าน ประสบการณ์หลอนๆที่จะเล่าในวันนี้ เดอะหลอนให้ชื่อเรื่องว่า ผีสี่แยก ปัจจุบันนี้บ้านเมืองของเราเจริญขึ้นมามาก มีการตัดถนนหนทางใหม่ๆกันมากมาย เมื่อมีการตัดถนนใหม่ เขาก็มักจะทำอย่างดิบดี เทคอนกรีตกว้างขวางที่เรียกกันว่าถนนซุปเปอร์นั่นแหละ แต่ท่านเชื่อไหมล่ะว่า เท่ากับเพิ่มอุบัติเหตุให้เกิดขึ้น ทำให้มีคนตายเพราะอุบัติเหตุทางถนนมากยิ่งยิ่งขึ้น ทุกวันนี้คนตายด้วยอุบัติเหตุบนท้องถนนมากจริงๆ ถ้าท่านไปเห็นสถิติจากกรมตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นเขตเมืองหลวงหรือเขตนอกเมืองก็ตาม มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน เรื่องนี้ชวนให้น่าสลดเศร้าใจเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งได้เห็นภาพที่ลงข่าวในหน้านอสอที่มีข่าวรถชนกันแล้วมีคนตายเป็นสิบสิบศพ เห็นภาพแล้วชวนให้สยดสยองเป็นอย่างยิ่ง และชวนให้น่าคิดไม่น้อยว่าทำไมคนเราต้องมาตายกันอย่างนี้ ซึ่งถ้าจะหาสาเหตุแล้ว มันก็ไม่ยาก เหตุก็เกิดจากความคึกคะนองของคนขับรถใจโฉดชั่วนั่นแหละ เห็นการขับรถเป็นของเล่นสนุก นึกอยากจะแซง นึกอยากจะเลี้ยวก็เลี้ยว ส่วนมากรถที่ชนกันแล้วมีคนตายตายมาก สาเหตุก็เกิดจากการขับแซงแทบทั้งสิ้น แซงแล้วไม่ทันก็ต้องเจอกันทุกครั้งนั่นแหละ มันก็น่าแปลกอยู่อย่าง ทั้งๆที่รู้กันว่าการขับแซงนั้นมันอันตราย เท่ากับเอาชีวิตเข้าเสี่ยงกับมฤตยู แต่คนโง่เง่าเบาปัญญาก็ชอบกระทำกัน การขับรถตามหลังคนอื่นไปนั้น ก็ไม่เห็นมันจะเป็นเรื่องเสื่อมเสียเกียรติยศกันตรงไหน แต่อย่างว่าฉันแหละ คงอาจจะเป็นเพราะไม่รู้ได้ว่าการขับรถแซงนั้นอันตราย ที่ไม่รู้ก็เพราะความโง่เขลาเบาปัญญานั่นแหละ คนประเภทนี้นอกจากตัวเองจะตายแล้วไม่พอ ยังพลอยทำให้คนอื่นต้องตามไปลงนรกอีกด้วย ชนเพราะแซงนี่แหละทำให้เป็นผีเฝ้าถนนนักต่อนัก พล เขาเป็นชายหนุ่ม เขาเป็นคนต่างจังหวัด แต่ได้มาเรียนหนังสือที่กรุงเทพจนจบมหาวิทยาลัย และได้กลับไปทำงานยังบ้านเกิดของเขา พลจบวิชาการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ใจเขารักการเป็นครู เขาจึงสอนนักเรียนที่โรงเรียนประจำจังหวัด ที่พลเข้างานได้ง่ายดาย เพราะบิดาของเขาก็เป็นครูอยู่ในโรงเรียนนี้ จึงไม่ใช่ของยากอะไรนักสำหรับสมัยนี้ ซึ่งอาศัยเส้นในการเข้าทำงาน พลได้รับบรรจุแต่งตั้งเป็นอาจารย์ สอนนักเรียนมัธยมปลาย เขามีแฟนสาวสวยชื่อออน ทำงานเป็นพยาบาลอยู่ในต่างจังหวัดเช่นเดียวกัน แต่บ้านของพลอยู่ห่างจากตัวจังหวัดไป ยี่สิบ กว่ากิโล เพราะบ้านเราอยู่อีกอำเภอหนึ่ง ตอนใหม่ๆที่เขาเป็นอาจารย์สอนในโรงเรียนประจำจังหวัด เขาใช้รถมอเตอร์ไซค์สำหรับขับไปสอนนักเรียน แต่ออนแฟนสาวบอกว่า พี่พลคะ น้องว่าพี่ต้องซื้อรถเก๋งมาขับแล้วล่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์อันตรายออก วันก่อนน้องเห็นรถสิบล้อทับรถมอเตอร์ไซค์ตายทั้งสองคน ทั้งคนขับและคนซ้อนท้าย โถออน พี่เพิ่งจะทำงานได้ไม่ถึงปี จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อรถเก๋งขับเล่า ซื้อรถพ่อของออนสิคะ พ่ออจะขายซื้อผ่อนก็ได้ เอาไหมคะ ออนพอมีเงินจะออกให้พี่ก่อนก็ได้ ตอนแรกพลปฏิเสธ เพราะไม่อยากให้ใครนินทาว่าเขาเกาะผู้หญิง แต่นี่ออนก็ตั้งอกตั้งใจจะซื้อให้เขาจนได้ ประกอบกับบิดาของพลก็ให้เงินเขายืม เขาจึงตกลง รถที่พลซื้อมาขับเป็นรถเก๋งกลางเก่ากลางใหม่ แต่ใช้งานดีมาก ตั้งแต่ได้รถเก๋งมาขับ พลจะกลับบ้านมืดๆได้ เพราะเขาต้องทำงานพิเศษ ฝึกซ้อมกีฬาให้เด็กๆโรงเรียนบ้าง ออนตกลงแต่งงานอยู่กินกับพลในอีกสองเดือนต่อมา เธอย้ายไปอยู่กับเขาที่บ้านพ่อแม่ฝ่ายชาย ในระยะหลังพลรับงานสอนพิเศษที่โรงเรียน คือสอนโรงเรียนผู้ใหญ่ภาคค่ำ ได้รายได้พิเศษเพิ่มขึ้น ระยะนี้พลต้องกลับบ้านสองทุ่มหรือสามทุ่มทุกวัน มีอยู่คืนหนึ่งหลังจากเลิกจากการสอนแล้ว เพื่อนๆพาเขาไปเลี้ยงวันเกิด เขาจึงขับรถกลับบ้านเอาเกือบยาม พลอยู่ในสภาพมึนเมาเล็กน้อย แต่ไม่เมามาก เพราะเขาไม่ใช่นักดื่มเพื่อสังคม พอประมาณเท่านั้น เขาขับรถกลับบ้านเพียงลำพัง เฮ้ ไอ้พล ว่าแต่เอ็งขับรถกลับบ้านได้แน่นะ แน่สิว่าเพื่อน ข้าไม่เมาหรอก หายห่วง ไม่ต้องห่วงมันหรอกไอ้พลน่ะ มันแน่ มันไม่ดื่มอย่างพวกเราหรอก เพื่อนของพลจึงไม่มีใครห่วงเขา ถนนสายนี้ตัดจากอำเภอเข้าตัวจังหวัดนี้ เวลานี้มีอยู่สองสาย เรียกว่าสายเก่ากับสายใหม่ ทางสายใหม่เพิ่งจะเปิดใช้ไม่กี่วันมานี้เอง พลเลือกไปทางใหม่เพราะทางดีกว่าและใกล้กว่า เขาขับรถพอประมาณไม่เร็วนัก แม้ถนนจะว่าง เพราะชายหนุ่มไม่เคยประมาท ป่านนี้ออนคงจะคอยเราอยู่ เราไม่เคยกลับบ้านดึกเช่นนี้ เขาครุ่นคิดอยู่ในใจขณะขับรถกลับบ้านเพียงลำพัง ขณะนั้นนาฬิกาที่ข้อมือบอกเวลาสองยามเศษแล้ว นับว่าดึกพอสมควรสำหรับต่างจังหวัดและชนบทที่ห่างไกล สองฟากถนนตัดใหม่มีแต่ท้องทุ่งนา นานๆจะเจอบ้านสักหลัง ยามดึกเช่นนี้จึงดูเงียบสงัดงัดวังเวง ฝนต้นฤดูเริ่มโปรยเม็ดลงมาจนชายหนุ่มต้องไขกระจกลง เขาเร่งความเร็วของรถขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้ถึงบ้านเร็วๆ แต่ไหนแต่ไรเขาไม่เคยกลับบ้านดึกเช่นนี้ ชายหนุ่มประพฤติตัวเป็นคนดีมาตลอด เพราะอาชีพของเขาเป็นครู อาจารย์ต้องทำตนให้เป็นตัวอย่างแก่ลูกศิษย์ ขณะที่รถใกล้จะถึงทางแยกซึ่งแบ่งเป็นสามแยกจะเข้าหมู่บ้าน ทันใดนั้นเอง แสงไฟจากหน้ารถของเขาก็สาดส่องไปกระทบกับร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอกำลังยืนโบกมือทำท่าคล้ายขออาศัยไปด้วย พลจึงชะลอรถแล้วชะโงกหน้าออกไปถามว่า น้องสาวมายืนรอใครดึกๆเช่นนี้ ขอฉันอาศัยไปด้วยเถอะคุณ โดยความเมตตาสงสารประกอบกับเห็นเป็นหญิงสาวเขาจึงเปิดประตูให้ แต่ทว่าทันใดนั้นเองเขาก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งวิ่งมาแต่ไกลร้องตะโกนว่า วีนาเธอจะไปไหนฉันจะไปด้วย อ้าวใครละนั่น แฟนฉันเองค่ะให้เขาไปด้วยนะคะ พลยกมือเกาศีรษะแกรกๆพลางนึกรำคาญที่ต้องมารับภาระคนข้างทางกลางดึกทั้งๆที่เขาต้องรีบกลับแต่เขาก็พยักหน้าอย่างเสียไม่ได้ชายหนุ่มคนนั้นแต่งกายด้วยเสื้อผ้าขาดรุ่งริ้งท่าทางดูสกปรก พวกเธอจะไปไหนกัน ฉันจะไปที่ว่าการอำเภอจ้ะจะไปหาญาติ โธ่กลางวันทำไมไม่มากันน่ะทำไมไปเอาดึกๆอย่างนี้พลบ่นเขาไม่ได้คิดอะไรเลยจนกระทั่งพอเขาสตาร์ทรถเขารู้สึกว่าได้กลิ่นเหม็นอับๆคล้ายซากอะไรเน่ามาสัมผัสจมูก หมาในหมู่บ้านพร้อมกันส่งเสียงหอนเย็นยะเยือก จนกระทั่งรถแล่นใกล้เข้าตัวอำเภอเขาก็ชะลอรถหวังจะให้หญิงชายคู่นั้นลง แต่ทว่าพอเขาจะจอดรถและพูดว่าอ่ะพวกเธอลงได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเงียบกริบเหมือนไม่มีใครนั่งอยู่ในรถ พอเขาชะโงกหน้าหันกลับไปมองเขาก็พบแต่ความว่างเปล่าไม่มีใครนั่งอยู่ข้างหลังรถเลย เอ๊ะมันลงไปตอนไหนอะถ้ามันลงเราต้องรู้รถวิ่งออกจะเร็วมันจะกระโดดลงไปได้ยังไงกันโอ้ยนี่เราเราประสาทกินหรือไงนี่ พลรู้สึกประหลาดใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่งเขารีบขับรถกลับบ้านพบออนนั่งรออยู่เขาจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้กันรยาฟังและมารดาของเขาก็ลุกมานั่งฟังด้วย แกเจอดีเข้าแล้วเจ้าพล มารดาเขาเอ่ย เจอดีอะไรฮะคุณแม่ ก็โดนผีหลอกให้นะสิ แม่ได้ยินคนเขาลือกันมาหลายเดือนแล้วว่าตรงสี่แยกนั้นมันเฮี้ยนเอาการอยู่ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เมื่อสามเดือนก่อนมีรถสิบล้อทับคนหัวบี้เลยนะ นับตั้งแต่วันนั้นวิญญาณก็ออกหลอกหลอนคนผู้เดินทางดึกดึกดื่นดื่นอยู่เสมอมิได้ขาด บางที่มันก็หลอกเอาชนิดหัวโกรนเลยล่ะแต่ยังโชคดีที่โดนหลอกเพียงเท่านี้ ฮะ ฮะอะไรนะคุณแม่นี่เรื่องจริงเหรอครับโอ้ยน่ากลัวจริงๆมันเล่นหลอกหลอนเป็นตัวเป็นตนขนาดนี้เชียวหรือ นับตั้งแต่นั้นมาพลก็ไม่กล้าขับรถกลับบ้านเส้นทางนั้นอีกและคนอื่นๆที่เคยโดนมาแล้วหรือได้ยินคนเล่าลือต่างขยาดไม่กล้าจะผ่านสี่แยกผีดุตรงนั้นอีกแม้จะทำบุญไปแล้วก็ถูกหลอกบ่อยๆเพราะวิญญาณสองสามีกันรยาอาฆาตแค้นรถสิบล้อมาก